สวัสดีค่ะ ปุ๊ แอ๊บแบ๊วนะคะ อันนี้ข้าวมื้อเที่ยงของปุ๊นะคะ บรรยากาศแบบฟินมากบอกเลย ลมเย็นค่ะ นั่งกินข้าวคนเดียว แต่ก็ฟินได้ ถั่วฝักยาว ทุกมื้อปุ๊ก็พยายามที่จะกินผักให้ได้ทุกมื้อ แล้วก็ ในแต่ละวันก็จะมีผักมีไข่ ที่ปุ๊ต้องกินทุกวัน ไม่มื้อไหนก็มื้อหนึ่งอะต้องมี อันนี้คือหมูแดดเดียว อร่อย เจ้านี้เจ้าประจำค่ะ ขายขีดละสามสิบห้าบาท ทอดแล้วด้วย ก็ไม่แพงนะคะ อร่อยดี ไม่ต้องอิจฉาปุ๊นะคะ ตัวอะไรเนี่ย ตัวแมลง ปุ๊เชื่อว่าอาจจะมีใครอยากมากินข้าวเป็นเพื่อนปุ๊นะคะ มีไหม มีคนบอกให้ปุ๊ไลฟ์สด ตอนลง YouTube อ้าวตัวแมลง แล้วถ้าเกิดปุ๊ไลฟ์จะมีคนคุยกับปุ๊หรอคะ อันนี้ถามก่อน ปุ๊ก็คุยไม่ค่อยเก่งเนาะ กินไหม อินทผลัม น้องให้มา ลูกนี้เน่าไปแล้ว อืมหวาน อร่อย ตักมาซะเยอะเลย กินยังไม่หมดเลยค่ะ กินแบบว่าง่ายมากอ่ะ ไม่เรื่องมาก ดูบรรยากาศ ไม่มีคนเลย แต่ถ้ามีนี่ยุ่งเลยนะ แตงกวา อืม ใช่เลยอ่ะ มื้อเย็น ไม่ต้องกินแล้วอะอิ่ม บอกเลยว่าอิ่ม เพราะว่าชีวิตก็ ไปนู่นไปนี่ตลอด ส่วนมากก็ ช่วงโควิดแบบนี้ก็ไม่ค่อยได้เที่ยวหรอกค่ะ แค่ ออกไปหาของกินอะไรประมาณเนี้ย กลับบ้านก็ออกกำลังกายเล่นโยคะบ้าง จะไล่ช่วงออกกำลังกายก็ จะไม่ค่อยได้มาดูที่กล้อง ก็ไม่รู้ใครคุยอะไร แล้วก็ไม่รู้ว่า แฟนคลับมีมากน้อยแค่ไหน อิ่มมาก มีถั่วฝักยาวอีกชิ้นหนึ่ง กินผักเยอะๆ กินผักเยอะๆจะเป็นผลดีต่อเบาหวาน อยากให้ทุกคนมานั่งอยู่ตรงนี้จังเลยอ่ะ มันเย็นอ่ะ ดูใบไม้ที่อยู่ข้างหลังก็ได้ มันปลิว บ่งบอกได้ถึง อากาศดี ผู้ชอบเที่ยวป่าชายเลนนะ เพราะว่ามันธรรมชาติ